สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Earth Sakura Film วันนี้วันจันทร์มาในตรีมสีเหลืองเลยครับ วันนี้เราจะมาดูคนที่ค่อนข้างรวยและรวยที่สุดในเกม Sakura School Simulator นะครับ แค่สำหรับคนที่เราขอตังค์ได้เท่านั้นนะ เออ คนไหนขอตังค์ไม่ได้เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ เดี๋ยวเขาต่อยหน้าให้ หลายช่องน่าจะเคยทำแล้วนะครับ อย่างช่องพี่แตงกวานะ เออ แต่เอิร์ธเนี่ยเพิ่งเคยทำนะครับ เพราะว่าเอิร์ธไม่มีคลิปลงแล้ว อ่ะล้อเล่นครับทุกคน อ่ะเนี่ย เรามาที่ห้องของเจ้าของปราสาทนะครับ ทุกคนปราสาทญี่ปุ่น อ่า เราจะมาดูชื่อเขาก่อนดีกว่า ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ชื่อเซนเบะซากุระอินนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองขอตังค์เขาดูนะครับ แต่เราต้องทำให้เขาไว้ใจเราก่อนนะ ด้วยการกอดครับทุกคน เราจะกลายเป็นแฟนเขาทันที อุ้ยได้มา เก้าพันเจ็ดร้อย เยนนะครับทุกคน โอเค ถ้าเราลองขออีกรอบหนึ่งล่ะ คนนี้เปย์หนักนะครับทุกคน อ่ะ ต้องเยินยอสรรเสริญเข้าไปนะครับทุกคน อ่ะ แปดสี่แปดแปดนะครับทุกคน แปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เยน โอเค เลิกเลยแล้วกัน ไม่เอาละ เออเนี่ยทุกคนแล้วเขาข้างรักมากเลยนะ คือพอเราบอกเลิกนี่เขามีวิ่งตามเราอีก เออเขายังรักเราอยู่นะ
คุณคณิ้งครับ อย่าไปจากผมเลย ผมขอร้อง ผมยังรักคุณอยู่ ผมจะเปย์เท่าที่เปย์ได้เลย
ขอโทษนะ พอดีว่าฉันน่ะไม่ชอบคนที่หัวล้าน แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของที่นี่ รวยมากสักแค่ไหน ฉันก็ไม่รักคุณ เพราะคุณหัวล้าน นี่สิ หล่อไร้ผม
ต่อมามากิฮิโรยามะซังครับทุกคน คนนี้คือเรายอแค่ครั้งสองครั้งนี่คือหล่อนเปย์ให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะ พอขอตังค์ปุ๊บ หล่อนให้มา สองพัน กว่าเยนเลย สองคนนี้ก็มีเงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่เอิร์ธเคยได้ยินมาอยู่ว่าไอ้ผู้หญิงลึกลับที่อยู่ในเขาวงกตอ่ะ ก็ให้เงินเยอะเหมือนกัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ